สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Tammy Style Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะคะ เป็นวันครบรอบแต่งงานของแต้มกับพี่ทินนะคะ วันที่ หก มีนาคมนะคะ แล้วก็ วันนี้พอดีวันที่หกเนี่ยก็คือเป็นวันอาทิตย์แล้วร้านอาหาร ก็ปิดใช่ไหมคะ แล้วก็พี่ทินก็ต้องทำงานด้วยวันอาทิตย์ ทีนี้พี่ทินก็เลยจะพามาดินเนอร์วันนี้แทนนะคะ ก็คือเป็นวันที่เจ็ดนะคะ เป็นวันจันทร์ ก็ เดี๋ยวแต้มจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศร้านอาหารนะคะ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้กำลังจะเดินไปนะคะ
Three grapes inside, Pinot Noir, Chardonnay, and uh, Pinot.
ก็ทานเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าแต้มก็อยากเก็บไว้แบบว่าเป็น รีมายนะคะ ของปีต่อๆไปที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye.
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.